ดีนะทุกคนวันนี้ จุดประทัดอีกแล้วนะ ใส่แบบ จุดดิ รถขับผ่านนะ ผมมีสองลูก นัด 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 อันนั้น ลูกละประมาณสองบาท แป๊บนึงนะ วางไว้ก่อนวางไว้ตรงรอยตรงนี้เลย ติดแล้วติดแล้ววิ่ง แรงแรง แรงเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยไปดูรอยหน่อยไปดูรอย อุ้ยหมดเต็มเลย อู้ อุ้ยดูรูดิ ลูกยัดไว้ในข้างใต้นี่เลย ดูลูกอยู่ตรงนี้ เนี่ยจุดเข้าไปเลย นี่เร็วอ่ะ อุ้ยเชี่ย ตัวปาก เฮ้ย รู้ไหนจังอ่ะ ลองคิดว่าเป็น มือคนดิครับเออ จบแค่นี้นะ อืม ใช้ได้เอ้ยเฮีย ดูนะที่พูด ประมาณนี้เอาปักไว้เนี่ยแหละ เป็นไงบ้างนะ ก็ใช้ได้นะ เออประทัดลูกบอลนะ ลูกบอล ประมาณสองบาทนะเออ